เดี๋ยวครับ สวัสดีครับเจ้าพงสุริเยน
ผมสูรย์นินสวง คุณทักผิดคนละ
เหมือนมากๆ พวกแกสองคนไปรอรับแขกของเจ้า แล้วไปส่งด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะตามไปเอง
ครับพี่
แก้วนี่เพิ่งได้ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกเลยนะโอ้ยฉันดีใจมากฉันอะ อยากนั่งกับคุณทรงวิทย์อะ ห้องน้ำตรงไหนอะคะ
กำไลนี้ชื่อขวัญหล้า เมื่อไปถึงกรุงเทพ หนูใส่กำไลนี้ไว้ ถ้ามีใครเรียกหนูว่าขวัญหล้า จงมอบกำไลให้เขาไป
อะไรอะไร
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ คุณ คิดจะลวนลามผู้หญิงในที่สาธารณะเลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ หนูซุ่มซ่ามชนเขาเองค่ะ ขอโทษนะคะ
ยังไงของคุณเนี่ยฮะมองไม่เห็นคนหรือไง
หนู กำไลหล่น
ขอบคุณนะคะ
มีอะไรกันครับเจ้า
สวัสดีครับคุณศูนย์ รถอยู่ทางนี้ครับ เชิญครับคุณศูนย์
ปานแก้ว เรารีบไปเช็คอินดีกว่า ไม่มีอะไรแล้วก็ ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของคนอื่น ไป เดี๋ยวฉันใส่ให้มา
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ หนูใส่เองได้ค่ะ รีบไปเช็คอินดีกว่าค่ะ
ปะรีบไปเถอะทรงวิทย์ปะ
BUGABOOINTER